สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเนาะค่ะเนาะสุขูสุคนมื้อนี้สาวอิสานสิพาไปเบิ่งวิธีวัดตัวแบบง่ายๆค่ะ วัดตัวอย่างไร เวลาจะสั่งเสื้อเนาะ อย่างบางคนก็ยังวัดยังวัดบ่เป็นเนาะค่ะเนาะสาวอิสานสิวัดให้เบิ่งคร่าวๆเนาะค่ะนะว่า วัดตัวนี้เขาวัดจังใดวัดตั้งแต่ไสลงมาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีวัดโตกันค่ะ แค่มีสายวัดอันเดียวเนี่ยค่ะ สั่งเสื้อได้เลยค่ะที่ร้านปายฟีฟ่าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีวัดโตเนาะว่าวัดจังใดค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เริ่มจากไหล่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ จากไหล่ซ้ายไปหาไหล่ขวา วัดว่าได้เท่าไหร่ สาวอิสานสิเอาหลักนิ้วเด้ค่ะอยู่ร้าน เป็นหลักนิ้วค่ะ สิบหกครึ่งค่ะ สาวอิสานเนาะ แล้วก็หน้าอกค่ะ หน้าอกนี้เอาตรงยอดหน้าอกเราเลยนะคะ เอาให้หมุนได้ค่ะ เอานิ้วสอดแล้วก็หมุนได้เนาะ หน้าอกสามสิบสี่ครึ่งค่ะ จากหน้าอกก็เลื่อนลงมาเป็นเอวค่ะ เอว เอวได้สามสิบสองครึ่งค่ะ อุ้ยหุ่นแม่สแลนเดอร์คักเนาะ <laughs> แล้วก็สะโพกค่ะ สะโพกสาวอิสานอยู่ที่สี่สิบเอ็ดครึ่งค่ะ ตรงมีเคิงด้วยค่ะ ตรงสะโพกพอดีนะคะ สะโพก สะโพกล่างเราเนี่ยแหละค่ะ ตรงจะบอกว่าจังไดดีล่ะ แล้วก็วงแขนค่ะ วงแขนนี้เอาพอดีเผื่อเลยนะคะ เผื่อเรียบร้อยเลยนะคะ วงแขนค่ะ ว่าเราจะเอากว้าง เอารัดแขนขนาดไหนเนาะ ทีนี้ก็ความยาวแขนค่ะ ความยาวแขนนี่ก็จากไหล่ ไหล่ที่เราวัดเมื่อกี้เราต้องจำให้ได้นะคะ ว่าไหล่ขวามาไหล่ซ้ายเมื่อกี้นี่เราวัดจากตรงไหน แล้วเราก็วัดจากไหล่ลงมาหาแขนว่าความยาวเท่าไหร่ แล้วก็รอบปลายแขนเนี่ยค่ะ ปลายแขนแต่ละคนบ่เท่ากันเนาะค่ะเนาะ แขนน้อยแขนใหญ่ แต่ก็จะมีมาตรฐานอยู่ค่ะ มาตรฐานของแต่ละไซส์อยู่ก็จะเอามาเทียบไซส์อีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าแขนยาวก็วัดลงไปเลยค่ะ บางคนก็เอากลางข้อมือค่ะ บางคนก็ไม่ชอบยาวมากก็เอาแค่ข้อมือ แล้วก็วัดรอบข้อมืออีกทีหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ ถ้าเป็นเสื้อแขนยาวก็วัดรอบปลายแขนค่ะ เอาให้สวมออกได้เนี่ยค่ะ สวมนิ้วออกได้ อันนี้คือความยาวแขนนะคะ ต่อไปก็คือความยาวเสื้อค่ะ จากต้นคอด้านในเลยนะคะ ไหล่ต้นคอด้านในผ่านยอดอกลงมาค่ะ ยอดหน้าอกลงมานะคะ ความยาวอยู่ที่ว่าจะเอาสั้นเอายาวแค่ไหนอยู่ที่ลูกค้าแต่ละคนเลยค่ะ